วันที่ 16 ธันวาคม พุทธศักราช 2457 ทูล สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระนริศร์ หนังสือเรื่อง ประดิษฐานพระสงฆ์สยามวงษ์ในลังกาทวีป คัดแล้ว 2 ตอน ได้ส่งมาถวายทรงตรวจพร้อมด้วยจดหมายฉบับนี้ ที่จริงยังขาดความอยู่ทั้งสองตอน คือ ในคำนำขาดพระประวัติของท่านแม่ ซึ่งร่างแล้ว ยังกำลังตรวจแก้ไขอยู่ ตอนตำนานลังกาทวีปยังขาดบาญชีพระเจ้าแผ่นดินลังกา แต่หม่อมฉันอยากจะให้ทอดพระเนตรรูป-เรื่องที่เรียงเสียก่อน จึงรีบส่งมาถวาย ถ้าทรงพระดำริห์เห็นควรจะแก้ไขอย่างไรบ้างขอทราบ ดำรงราชานุภาพ